สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันพฤหัสที่ 7 เดือน พฤศจิกายนปี 2024 เราทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ที่เรามีโอกาสเริ่มต้นด้วยพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ วันนี้อยากจะหนุนใจซึ่งกันและกันในหัวข้อที่บอกว่ารับฟังและประพฤติตาม อยู่ในพระธรรมยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 19 จนถึงข้อที่ 26 นะคะ เรามาดูพระคำของพระเจ้าด้วยกันค่ะ ดูก่อนพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงทราบข้อนี้ จงให้ทุกคนไวในการฟัง ช้าในการพูด ช้าในการโกรธ เพราะว่าความโกรธของมนุษย์ไม่ได้กระทำให้เกิดความชอบธรรมแห่งพระเจ้า เหตุฉะนั้นจงเลิกความโสมมทั้งหลายแหล่ และการชั่วร้ายอันดกดื่น และจงน้อมใจรับพระวจนะที่ทรงปลูกฝังไว้แล้วนั้น ซึ่งสามารถช่วยจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายให้รอดได้ แต่ท่านทั้งหลายจงเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะนั้น ไม่ใช่เป็นแต่เพียงผู้ฟังเท่านั้น ซึ่งเป็นการลวงตนเอง เพราะว่าถ้าผู้ใดฟังพระวจนะและไม่ได้ประพฤติตาม ผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตัวในกระจกเงา เพราะว่าเมื่อดูตัวเองแล้วก็ไปและก็ลืมในทันที นั้นว่าตัวเองเป็นอย่างไร แต่ผู้ที่พิจารณาดูในวิสุทธิบัญญัติ ซึ่งเป็นพระบัญญัติแห่ง เสรีภาพและตั้งอยู่ในพระบัญญัตินั้น ไม่ได้เป็นผู้ฟังแล้วก็หลงลืม แต่เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตาม ผู้นั้นก็จะได้รับความสุขเพราะการประพฤติปฏิบัติตามของตน พระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะคะ ยากอบก็หนุนใจพี่น้องที่เป็นผู้เชื่อนะคะ ที่ได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าเนาะ เป็นจดหมายฝากนะคะ ที่ไปถึงพี่น้องผู้เชื่อที่กำลังกระจัดกระจายไป หนุนใจพวกเขาให้พวกเขาเองที่จะมองเห็นถึงความสำคัญในการที่จะเชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าตอนนี้หนุนใจให้ผู้เชื่อนั้นที่จะประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้า หรือว่าพระวจนะที่พวกเขาได้เรียนรู้และพิจารณา แล้วก็หนุนใจพี่น้องที่ได้อ่านนะคะ ให้พวกเขานั้นที่จะดำเนินชีวิตโดยมีสติปัญญาที่มาจากการประพฤติตามพระคำของพระเจ้า ตรงนี้นะคะ ผู้เขียนเอง ยากอบเองก็หนุนใจให้พี่น้องบอกว่าให้พี่น้องที่เป็นที่รักของท่านนั้นทราบข้อนี้นั่นก็คือให้ทุกคนนั้น ไวในการฟังและช้าในการพูดช้าในการโกรธ เพราะว่าความโกรธของมนุษย์นะคะไม่สามารถทำให้เกิดความชอบธรรม ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าได้ ฉะนั้นสิ่งที่ ยากอบหนุนใจก็คือ ให้เราที่จะช้าในการพูดและช้าในการโกรธ แต่สิ่งที่เราต้องไวนั่นก็คือการไวในการฟังนะคะ แล้วก็ในข้อที่ 21 นั้น ยากอบก็หนุนใจบอกว่าให้พวกเขาเลิกความโสมมทั้งหลาย ความชั่วร้ายอันดกดื่นที่เกิดขึ้น และเปลี่ยนจากการกระทำเหล่านี้ให้เป็นการน้อมใจ รับฟังพระวจนะของพระเจ้าที่ถูกปลูกฝังไว้แล้ว ซึ่งพระคำของพระเจ้านั้นสามารถที่จะช่วยจิตวิญญาณของ ท่านทั้งหลายหรือของเราทั้งหลายให้รอดได้ ฉะนั้น การที่เราจะเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้า พระวจนะคำของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่าและเป็น ความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าพระคำของพระเจ้าบอกว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นสามารถช่วยจิตวิญญาณของเราทั้งหลายให้รอดได้ และไม่เพียงแค่ช่วยจิตวิญญาณของเราให้รอดนะคะ แต่พระวจนะคำของพระเจ้านั้นจะระมัดระวังวิถีการดำเนินชีวิตของเรา ให้เราสามารถที่จะทำในสิ่งที่ พระเจ้าพอพระทัยดำเนินชีวิตแบบที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างถูกต้องนะคะ และสามารถที่จะปกป้องชีวิตของเราให้พ้นจาก ความบาปได้ผ่านการเชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้า และในข้อที่ 22 23 ก็หนุนใจบอกว่า แต่ท่านทั้งหลายจงเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้ฟังเท่านั้น แต่ให้เราประพฤติตาม เพราะเมื่อเราได้ฟังแต่ไม่ประพฤติตามนั้นเป็นการหลอกลวงตนเองนะคะ และข้อที่ 23 ก็อธิบายให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นบอกว่า เพราะว่าถ้าผู้ใดฟังพระวจนะและไม่ประพฤติตาม ผู้นั้นก็เหมือนกับคนที่มองหน้าตัวเองในกระจกเงา แล้ว เมื่อเขามองแล้ว เขาก็ ผ่านไป แล้วก็ลืมทันทีว่าเป็นอย่างไร นั่นกำลังหมายความว่า ถ้าหากว่าเราไม่ได้ ฟังพระวจนะของพระเจ้าและมาประพฤติปฏิบัติตาม ใคร่ครวญแล้วก็ดำเนินสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนั้น ก็จะเป็นเหมือนการที่เราดูกระจก เมื่อเราเห็นสิ่งแปลกปลอมใดๆ หรือว่าสิ่งแปดเปื้อนใดๆ ที่มันอยู่ตรงใบหน้าเรา แต่การไม่ประพฤติตามพระคำของพระเจ้าก็เป็นเหมือนการที่เราไม่ได้ใส่ใจที่จะ จัดการกับสิ่งที่ไม่ควรอยู่ตรงหน้าเราตรงนั้นนะคะ แล้วก็เราก็ผ่านไปเดินไปโดยที่ไม่ได้ใส่ใจว่ามีอะไรเลอะเทอะที่เราต้องจัดการ แต่การที่เราฟังพระวจนะคำของพระเจ้าและดำเนินตาม เป็นภาพของการที่เรานำพระวจนะคำของพระเจ้านั้นชำระหรือเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตของเรา เหมือนกับที่เมื่อเรามองเห็นกระจก เราเห็นหน้าตัวเอง เรารู้ว่ามันมี ขี้ตา เรารู้ว่ามันมีความแปะเปื้อน เราก็นำมันออกเช็ดออก นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะ ซึ่งพระคำของพระเจ้าก็เป็นแบบนั้นด้วย เป็นสิ่งที่จะสำรวจชีวิตของเรา เป็นเหมือนเครื่องเอ็กซเรย์ที่จะสำรวจดูชีวิตของเราและเราจะพบสิ่งที่เราควรที่จะจัดการแก้ไขโดยการให้พระวจนะคำของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะเหมือน เครื่องตรวจวัดนะคะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้และไม่เพียงแค่เรียนรู้รับฟังเท่านั้นแต่ต้องดำเนินตามด้วย พอในข้อที่25ก็บอกว่า แต่ผู้ที่พิจารณาในวิสุทธิบัญญัติซึ่งเป็นพระบัญญัติแห่งเสรีภาพและตั้งอยู่ในพระบัญญัตินั้นมิได้เป็นผู้ฟังแล้วหลงลืมแต่เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามผู้นั้นก็จะได้รับความสุข การประพฤติความสุขเพราะการประพฤติตามของตน การที่เราดำเนินตามพระวจนะคำของพระเจ้าเราจะได้รับความสุขความชื่นชมยินดีสันติสุขเพราะเรารู้ว่าเราต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้านั้นเรามีความบริสุทธิ์เพราะเราจัดการกับความไม่ดีที่มันเกิดขึ้นเราได้รับการชำระโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์โดยผ่านพระวจนะคำที่เราได้ใคร่ครวญฉะนั้นพระคัมภีร์ก็เลยบอกเรามีความสุขเพราะการประพฤติตามพระบัญญัตินั้น เรามีสันติสุขเพราะเราประพฤติตามพระบัญญัตินั้น ฉะนั้นพระคำของพระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่ไม่เพียงแค่เราจะต้องฟังเท่านั้นนะคะแต่เราจะต้องประพฤติตามด้วย เพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้านั้นเป็นถ้อยคำที่มีฤทธานุภาพนะคะใน2ทิโมธีบทที่3ข้อที่16ก็บอกกับเราแบบนี้บอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรมข้อ17เพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่างนั่นคือพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้ามีฤทธานุภาพที่จะสามารถสอนเราให้เรามีความเข้าใจตักเตือนเราเมื่อเรา คิดหรือทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องปรับปรุงแก้ไขเราเมื่อเรารู้แล้วว่าเราไม่ดีอย่างไรและ อบรมให้เราอยู่ในทางชอบธรรมอยู่ในทางธรรมของพระเจ้านะคะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่เองเราที่เป็นผู้ปกครองเองสำคัญมากในการที่จะ หนุนใจสั่งสอนลูกหลานของเราไม่เพียงแค่พูดในสิ่งที่ใจเราคิดเท่านั้นแต่เราต้องนำพระวจนะคำของพระเจ้ามาสอนพวกเขาด้วยนะคะเพื่อให้พวกเขารู้ว่าสิ่งเหล่านี้ที่พวกเขาทำนั้นพระเจ้าคิดเห็นอย่างไรพระคำของพระเจ้าสอนเราอย่างไรไม่เพียงแค่พูดว่าเราพ่อไม่ชอบแม่ไม่ชอบแบบนี้แบบนี้เพราะแบบนี้แบบนี้แต่เราต้องให้เขารู้ว่าพระคำของพระเจ้าไม่ได้สนับสนุนสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นเขาจะต้องดำเนินอย่างไรนะคะนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยเนาะเพราะพระวจนะของพระเจ้าเป็นถ้อยคำที่มีชีวิตและมีฤทธานุภาพที่สามารถเปลี่ยนแปลงและช่วยเหลือเรานะคะเราขอพระเจ้าทรงนำเราเราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับในวันนี้ที่เรามีโอกาสใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาและนำจิตใจของเราทั้งหลายที่เราจะไม่เป็นเพียงแค่ผู้ฟัง แต่เราจะเป็นผู้ที่ดำเนินตามพระวจนะคำของพระองค์ ขอพระเจ้าประทานกำลังและสติปัญญาให้กับเราในการที่จะเชื่อฟัง ขอพระเจ้าเปลี่ยนจิตใจของเราถ้าหากวันนี้เราให้ความบาปควบคุมชีวิตของเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสัมผัสใจเราและให้กำลังในการปรับปรุงแก้ไข เพื่อที่เราจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดี เพื่อเป็นผู้ที่เชื่อฟังและประพฤติตามจริงๆ ขอพระองค์ทรงนำและอวยพระพรพี่น้องในตลอดวันนี้ ไม่ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะไปที่ใดทำสิ่งใด ขอพระองค์ทรงนำและอวยพระพร อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ